คุณผู้ชมคะเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ที่เปิดใช้อย่างเป็นทางการไปตั้งแต่เมื่อ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง ปีกว่าแล้วนะคะ ใช้เป็นเป็นสถานที่คุมขังนักโทษทางการเมืองโดยเฉพาะเป็นเรือนจำชั่วคราวที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด สอง ปีว่าให้ความสะดวกกับผู้ต้องขังมากเกินไปหรือไม่ เพราะว่าเป็นเรือนจำที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่มากกว่าเรือนจำธรรมดาโดยทั่วไปล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์สั่งปิดอย่างเป็นทางการแล้ว ติดตามบรรยากาศนะคะ ความเป็นมาของเรือนจำชั่วคราวหลักสี่แห่งนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
พื้นที่หน้าเรือนจำชั่วคราวหลักสี่กลายเป็นสถานที่ปราศัยไปโดยปริยาย เมื่อแกนนำคนเสื้อแดงพร้อมด้วยมวลชนเดินทางมาให้กำลังใจนักโทษการเมือง ที่ถูกคุมขังในคดีความมั่นคงจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ภาพบรรยากาศในวันนั้นแทบจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับวันนี้ เมื่อกรมราชทัณฑ์มีคำสั่งยกเลิกการใช้งานเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ โดยให้นักโทษทางการเมืองที่ยังเหลืออยู่ย้ายกลับไปยังภูมิลำเนาของตัวเอง บรรยากาศที่เรือนจำชั่วคราวจึงเต็มไปด้วยความเงียบเหงา เจ้าหน้าที่ทยอยเก็บของ เช่นเดียวกับญาติผู้ต้องขังที่เตรียมจัดของเพื่อย้ายเรือนจำ เรือนจำชั่วคราวหลักสี่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนพลตำรวจบางเขน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในสมัยของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแยกผู้ต้องขังจากเหตุการณ์ทางการเมืองออกจากผู้ต้องขังคดีทั่วไป แต่เพียงแค่ภารกิจแรกของเรือนจำก็ตกกลายเป็นที่จับตาของสังคม เมื่อต้องรับผิดชอบนักโทษการเมืองกลุ่มคนเสื้อแดงที่ถูกจับกุมจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากนั้นเป็นต้นมาเรือนจำก็ถูกแวะเวียนไปด้วยผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับการเดินทางมาให้กำลังใจผู้ต้องหาของแกนนำคนเสื้อแดงอย่างนายณัฐวุฒิใสเกื้อ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายแพทย์เหวงโตจิราการ รวมทั้งนางธิดาถาวรเศรษฐ์ ที่ผ่านมาเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ถูกตั้งข้อสังเกตมาตลอดว่าเป็นเรือนจำที่อำนวยความสะดวกมากเกินไปหรือไม่ เพราะสภาพห้องต่างๆภายในเรือนจำมีความโปร่งสบาย โอ่งโถง กว้างขวางกว่าเรือนจำปกติมาก นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำ ห้องสุขา แยกส่วนกันอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญ เรือนจำยังมีหน้าต่างเป็นกระจกใสทั้งตึก ทำให้ผู้ต้องขังสามารถมองเห็นบรรยากาศภายนอกได้ โดยรวมแล้ว เรือนจำชั่วคราวหลักสี่จึงมีความแตกต่างกว่าเรือนจำโดยปกติอย่างเห็นได้ชัด อีกหนึ่งปัญหาของเรือนจำชั่วคราว คือการทำงานที่ต้องทำร่วมกันระหว่างกรมราชทัณฑ์และตำรวจ แม้จะมีผู้ต้องขังจำนวนน้อย แต่การดูแลค่าใช้จ่ายสูงมีมากถึงกว่าปีละหนึ่งล้านบาท จนทำให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ตัดสินใจปิดฉากเรือนจำแห่งนี้ เพื่อประหยัดงบประมาณ และส่งผู้ต้องขังที่เหลือกว่า ยี่สิบสอง ราย กลับไปยังคุกท้องถิ่นของตัวเอง ทีมข่าวการเมือง รายงาน